ด่วน เครื่องบินฝึกโจมตี Yak หนึ่งร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศลาวกำลังเขย่าภูมิภาค วันนี้เราจะพาคุณลงสนามดูว่าทำไมเครื่องบินลำเล็กแต่ทรงพลังนี้ถึงกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมทางยุทธศาสตร์อย่างไม่คาดคิด และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อสมดุลอำนาจในอาเซียนและประเทศเพื่อนบ้าน ก่อนอื่นต้องเข้าใจอย่างชัดเจนว่า Yak หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่ใช่แค่เครื่องฝึกธรรมดา มันถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่เป็นเครื่องฝึกนักบินระดับสูงพร้อมความสามารถโจมตีเบาได้จริง จึงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างการฝึกรูปแบบสมัยใหม่กับการส่งกำลังทางอากาศในภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดิน ระบบอิเล็กทรอนิกส์การนำทางการฝึกจำลองการบินในสภาพแบบเครื่องรบร่วมยุค และภาระการบรรทุกอาวุธที่น่าประทับใจ ทำให้ Yak หนึ่งร้อยสามสิบ กลายเป็นอาวุธที่หลายประเทศมองว่าให้ผลคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ราคาแพงกว่า โดยสามารถติดตั้งอาวุธสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวนหรือภารกิจสนับสนุนใกล้แนวหน้าได้ เมื่อประเทศเล็กๆ อย่างลาวเริ่มรับ Yak หนึ่งร้อยสามสิบ เข้าประจำการสิ่งที่น่าจับตามองคือความเร็วในการยกระดับขีดความสามารถทางอากาศของกองทัพ ถึงแม้จำนวนเครื่องจะไม่มาก แต่การมีเครื่องบินที่สามารถฝึกนักบินให้ขึ้นสู่มาตรฐานการรบระดับสูงและพร้อมทำภารกิจโจมตีได้ทันทีหมายถึงการลดช่องว่างระหว่างการฝึกและการใช้กำลังจริงในสถานการณ์ฉุกเฉิน อีกทั้งการที่แหล่งที่มาของยักษ์ลบหนึ่งร้อยสามสิบมาจากรัสเซียยังสะท้อนความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงและการฝึกอบรมที่แน่นแฟ้นระหว่างลาวกับผู้ผลิต ซึ่งมักมาพร้อมกับข้อตกลงซ่อมบำรุง อะไหล่และการฝึกนักบินช่างเทคนิคจากต่างประเทศการได้เครือข่ายสนับสนุนแบบนี้ทำให้ขีดความสามารถของกองทัพลาวมีความยั่งยืนมากขึ้นกว่าการได้แค่เครื่องบินเพียงอย่างเดียว อีกมิติที่ไม่ควรมองข้ามคือสัญญาณเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การส่งมอบอาวุธทันสมัยให้กับประเทศขนาดเล็กบอกอะไรได้หลายอย่าง นั่นคือการขยายอิทธิพลทางทหารผ่านความสัมพันธ์ทางการค้าปลีกอาวุธการฝึกและโครงการความร่วมมือทางทหารระหว่างรัฐผู้ส่งและผู้รับ ประเทศเพื่อนบ้านย่อมจับตามองว่าเสถียรภาพในพื้นที่อาจเปลี่ยนไปอย่างไร หากประเทศหนึ่งมีความสามารถโจมตีเชิงรุกเพิ่มขึ้น เพื่อนบ้านอาจตอบโต้อย่างเงียบๆด้วยการเสริมขีดความสามารถของตนหรือการจัดตั้งแนวร่วมที่เปลี่ยนสมดุลกำลังในระดับท้องถิ่นโดยเฉพาะเมื่ออาวุธและการฝึกที่มาพร้อมกันสามารถยกระดับความรวดเร็วและความแม่นยำของปฏิบัติการทางอากาศได้มากกว่าที่เคยเป็นมา นอกจากประเด็นทางยุทธศาสตร์แล้ว ความพร้อมใช้งานของ Yak หนึ่งร้อยสามสิบ ในด้านการฝึกและการบำรุงรักษายังมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องพิจารณา เครื่องฝึกสมัยใหม่มีความซับซ้อนสูง การฝึกนักบินและช่างบำรุงต้องสอดคล้องกับธรรมชาติของระบบอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ หากการส่งมอบมากับการฝึกที่ไม่เพียงพอ หรือการจัดหาชิ้นส่วนและการดูแลระยะยาวมีช่องว่าง จะเกิดปัญหาทั้งในแง่ความพร้อมรบและความปลอดภัยของนักบิน เรื่องอุบัติเหตุการสูญเสียนักบินในฝึกบินเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้เสมอ และหากเกิดกรณีเช่นนี้จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของกองทัพและสาธารณะทันที ตัวอย่างในภูมิภาคที่มีการสูญเสียหรืออุบัติเหตุของเครื่องบินฝึกหลายครั้งสะท้อนให้เห็นความจำเป็นขององค์การลงทุนในระบบการฝึก การซ่อมบำรุงและมาตรการด้านความปลอดภัยที่เข้มงวด สำหรับผู้ชมที่สงสัยว่า Yak หนึ่งร้อยสามสิบ จะสามารถเปลี่ยนสมรภูมิจริงได้หรือไม่ คำตอบคือ ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับจำนวนที่ประจำการ การบูรณาการเข้ากับระบบสั่งการและควบคุม ความสามารถในการบรรทุกอาวุธ ระยะการซ่อมบำรุง และการฝึกกำลังบุคลากรหากลาวสามารถผสานเครื่องบินเหล่านี้เข้ากับระบบข่าวกรองภาคพื้นดินและเครือข่ายการสื่อสารได้ดี พวกเขาจะได้ความสามารถในงานโจมตีแบบใกล้แนวหน้าและการลาดตระเวนที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่หากไม่มีการรองรับด้านโลจิสติกส์และการฝึกอย่างเต็มที่ Yak หนึ่งร้อยสามสิบ อาจเป็นแค่เครื่องบินที่มีศักยภาพแต่นำมาใช้ได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นคำว่า เขย่าภูมิภาค จึงไม่ใช่การพูดเกินจริงโดยอัตโนมัติ แต่เป็นการเตือนให้เพื่อนบ้านและผู้สังเกตการณ์ต้องประเมินใหม่ ทั้งในเชิงกำลังทางทหารและการทูต เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดที่อาจบานปลาย มาดูมุมเทคนิคกันบ้าง Yak หนึ่งร้อยสามสิบ ถูกออกแบบให้จำลองลักษณะการบินของเครื่องบินรบรุ่นต่างๆให้กับนักบินฝึกได้อีกทั้งมีจุดแขวนใต้ปีกสำหรับติดตั้งอาวุธหลายชนิด ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินฝึกโจมตีในตัวเดียวกัน การมีระบบฝึกจำลองการใช้งานอาวุธและเรดาร์ช่วยให้การเปลี่ยนผ่านสู่เครื่องขับไล่จริงเป็นไปอย่างราบรื่น นั่นหมายความว่าเมื่อเกิดความขัดแย้ง เครื่องเหล่านี้สามารถยกระดับให้เป็นหน่วยสนับสนุนทางอากาศได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องรอการส่งนักบินไปฝึกในต่างประเทศเป็นเวลานาน ความยืดหยุ่นนี้มีค่ามากสำหรับกองทัพที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถอย่างรวดเร็วด้วยงบประมาณจำกัด ผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ระดับภูมิภาคยังรวมถึงปฏิกิริยาจากประเทศใหญ่ในภูมิภาคและนอกภูมิภาคด้วย การส่งมอบอาวุธและการฝึกอบรมมักมาพร้อมกับเงื่อนไขหรือการเจรจาด้านการเมืองที่ลึกซึ้งขึ้น ซึ่งอาจเป็นประตูสู่ความร่วมมือทหาร การฝึกแบบทวิภาคีหรือแม้แต่การตั้งสถานีซ่อมบำรุงในประเทศเจ้ารับมอบ ในขณะเดียวกันเพื่อนบ้านอาจเร่งเสริมกำลังทางอากาศหรือขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงกับมหาอำนาจ เพื่อรักษาสมดุลและป้องกันการเปลี่ยนแปลงที่ไม่พึงประสงค์ ดังนั้นการที่ลาวได้รับ Yak หนึ่งร้อยสามสิบ จึงไม่ใช่เหตุการณ์ทางทหารเพียงอย่างเดียว แต่เป็นตัวเร่งเชิงนโยบายที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของเครือข่ายพันธมิตรและการเคลื่อนไหวทางการทูตในภูมิภาค ในเชิงยุทธวิธี Yak หนึ่งร้อยสามสิบ เหมาะกับปฏิบัติการแบบ น้อยแต่เร็ว ภารกิจที่ต้องการการตอบสนองทันที การโจมตีแบบเจาะจงจุดและการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินในพื้นที่จำกัด ไม่ใช่การแข่งขันเพื่อควบคุมท้องฟ้าแบบองค์กรอากาศยานใหญ่ แต่เป็นการสร้างความได้เปรียบในระดับท้องถิ่น ความสามารถเช่นนี้เหมาะกับประเทศที่มีแนวชายแดนยาวหรือภูมิประเทศที่ซับซ้อน ซึ่งอาจต้องการเครื่องบินที่ใช้งานได้หลากหลายในการปฏิบัติการหลากหลายรูปแบบ อีกทั้งยังประหยัดงบประมาณเมื่อเทียบกับการลงทุนในเครื่องขับไล่ระดับสูงที่มีต้นทุนทั้งการจัดซื้อและการบำรุงรักษาสูงมาก อย่างไรก็ตามต้องย้ำว่าการประเมินผลกระทบที่แท้จริงต้องอาศัยข้อมูลจากการปฏิบัติจริง เช่นจำนวนที่ประจำการจริงระดับการฝึกของลูกเรือความพร้อมอาวุธและข้อตกลงด้านการซ่อมบำรุงรายงานการส่งมอบในอดีตระบุว่าลาวได้รับเครื่อง Yak หนึ่งร้อยสามสิบ จำนวนชุดหนึ่งในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด ถึงต้นปี สองพันสิบเก้า โดยมีการส่งมอบเป็นชุดๆและมีคำสั่งซื้อเพิ่มเติมในเอกสารบางฉบับซึ่งแสดงว่าแผนการเสริมขีดความสามารถนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการปรับปรุงกำลังอากาศอย่างต่อเนื่อง ความกังวลด้านความปลอดภัยและภาพลักษณ์สาธารณะก็สำคัญ หากมีอุบัติเหตุหรือการสูญเสียเกิดขึ้น มันจะกลายเป็นประเด็นภายในที่กระทบต่อการเมืองภายในประเทศและความสัมพันธ์กับผู้ส่งมอบตัวอย่างในภูมิภาคมีให้เห็นว่าการสูญเสียเครื่องบินฝึกสามารถนำไปสู่การตรวจสอบข้อบกพร่องด้านการฝึกและโลจิสติกอย่างจริงจัง รวมถึงการทบทวนข้อตกลงการซ่อมบำรุงและการส่งอะไหล่เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาในอนาคต ซึ่งเป็นอีกเหตุผลที่ประเทศส่งมอบมักเสนอแพ็กเกจหลังการขาย เช่นการฝึกเชิงเทคนิคการจัดหาอะไหล่ระยะยาว และการให้คำปรึกษาด้านการบำรุงรักษา สำหรับผู้ชมที่ต้องการเข้าใจผลกระทบในเชิงปฏิบัติ การวิเคราะห์ฉบับสั้นคือ Yak หนึ่งร้อยสามสิบ ทำให้ลาวมีความสามารถในการดำเนินภารกิจทางอากาศที่หลากหลายขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หากลาวบริหารจัดการด้านการฝึกและบำรุงรักษาได้ดี ความสามารถใหม่นี้สามารถยกระดับการตอบสนองทางทหารและการปกป้องอธิปไตยได้ แต่หากการจัดการไม่ดีข้อได้เปรียบนั้นอาจลดลงอย่างรวดเร็วและกลายเป็นภาระทางงบประมาณและภาพลักษณ์ ทั้งนี้ภูมิภาคต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวทั้งทางทหารและการทูตต่อไปอย่างใกล้ชิด ปิดท้ายด้วยมุมมองสื่อสาร ข่าวแบบด่วน มักกระตุ้นความตื่นตระหนกแต่สิ่งที่เราต้องการคือการอ่านสถานการณ์ด้วยข้อมูลและการวิเคราะห์ที่รอบคอบ ไม่ใช่แค่การตอบสนองเชิงอารมณ์ ผู้ชมควรติดตามข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ดูว่ามีการส่งมอบเพิ่มจริงหรือไม่ จำนวนที่ประจำการสูงหรือต่ำเพียงใด ระดับการฝึกและข้อตกลงซ่อมบำรุงคืออะไร และผู้มีอำนาจในภูมิภาคออกแถลงการณ์อย่างไร อย่าลืมว่ายุทธศาสตร์ที่แท้จริงเกิดจากการผสมผสานระหว่างกำลัง ความร่วมมือและการทูตไม่ใช่แค่การมีเครื่องบินลำหนึ่งลำสอง แต่เป็นการสร้างความสามารถที่ยั่งยืนและการบริหารจัดการที่ชาญฉลาด ถ้าคุณต้องการผมสามารถจัดสคริปต์ฉบับสั้นลงให้สำหรับ Voice Over สิบ นาทีหรือทำเป็นสคริปต์ที่เน้นมุมเทคนิคเชิงลึกเพื่อดึงผู้ชมสายทหาร แจ้งมาได้เลย และถ้าคุณต้องการฉันจะรวมแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่ใช้ประกอบการเขียนฉบับนี้ให้ด้วย แหล่งข้อมูลอ้างอิง รายงานการส่งมอบและบทความข่าวเกี่ยวกับการส่งมอบ Yak หนึ่งร้อยสามสิบ ไปยังลาวรวมถึงบทวิเคราะห์สมรรถนะของยักษ์ลบหนึ่งร้อยสามสิบและรายงานเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง ตัวอย่าง N Online Defense Blog Flight Global Wikipedia รายงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุในปี สองพันยี่สิบสี่ และบทความการพัฒนายักษ์ลบหนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม ของยาคอฟลอฟ